สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็สำหรับตอนนี้นะครับเรากบดานอยู่ที่ประเทศไทยนะฮะกำลังดูช่องการ์ตูน <laughs> หน้าตาแบบบ้องเบล มันมาแล้วมันมาแล้วเงะ <laughs> เป็นช่องการ์ตูนเน็ตเวิร์กนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ในห้องที่สภาพรกนะครับเพราะว่า เรามากบดานอยู่ที่ประเทศไทยนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับก็ไม่มีคอมใช้นะฮะตื่นเช้าขึ้นมานี่ตื่นเช้าขึ้นมาแสงสลัวสลัวแบบนี้นะครับแล้วก็ปกตินี่เราต้องเล่นคอมนะฮะแต่ตอนนี้นี่ ไม่ได้เล่น <laughs> แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่น นะอยู่กับช่องการ์ตูนเน็ตเวิร์กอย่างที่บอกไปอย่างเมื่อกี้อีกแล้วนะครับพร้อมกับการ์ตูนที่ แปลกๆนะเดินเนียน เดินเนียน <laughs> ถ้าเป็นคุยเนียนมันอยู่กับ ช่องการ์ตูนที่มันแปลกๆนะครับไม่รู้ว่าการ์ตูนนี้ชื่อว่าอะไรนะ หน้าตามันก็ว่องแววแล้วก็สนุกสนานดี นะฮะ ไม่เนาะ รู้สึกแปลกๆนะที่ตื่นมาแล้วก็ไม่มีคอมใช้นะโดนกระทืบไปแล้ว ทำไงดีทำไงดีนะฮะ <laughs> โอเคก็มาชี้แจงเท่านี้นะครับว่าตอนนี้ไม่มีคอมใช้ถือว่ากลับมาพักผ่อนให้เต็มที่แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมกลับจีนไปเมื่อไหร่ก็จะขยันทำคลิปแล้วกันนะครับสัญญาเลยนะขอพักผ่อนสักนิดนึงนะครับเพราะอยู่นู่นก็ทั้งหนาวแล้วก็ทั้งเรียนด้วยนะฮะค่อนข้างเครียดนะครับ โอเค ไปละนะฮะนี่จะกูจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย <laughs> คงไม่ติดนะมาถ่ายจากทีวีเนี่ยโอเคบ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บคิดถึงทุกคนมากเลยครับ